ใครชื่อป๊อปปี้ ใครชื่อป๊อปป๊อปปี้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 อยู่ไหน ป๊อปป๊อปปี้ ป๊อปจ๋าป๊อปป๊อปมาหาย่าเร็ว ป๊อป ป๊อปปี้ป๊อปปี้อยู่ไหนอ๋ออยู่อ๋ออยู่ตรงนี้เองเหรอคะโอ้โห หนูเมื่อยเหรอลูก เมื่อยเหรอคะ เมื่อยเหรออ๋อเอามาเกาคอให้อาชูคอขึ้น เกา ชูคอขึ้น <laughs> ไอหมาน้อยไอหมาน้อย อืม เรียกก็มาหาเนาะ อีกตัวเรียกก็จะมาหาไหมเนี่ย ผ่านศึก ผ่านมา มาหาย่าเลย ผ่าน ผ่านศึกครับมามา มาให้ย่ากอดที เร็ว ขอกอดหน่อยเร็ว โอ้มามา ขอกอดหน่อยผ่าน ผ่านครับ ผ่านศึกโอ้ย บางแก้วของย่าโอ้ ผ่านศึก <laughs> มันเป็นยังไงมันง่วงเราทำคอแข็ง ไหนดูหน้าสิ รูปหล่อ รูปหล่อทำคอแข็งทำไมล่ะเนี้ย ฮะ อ่ะ มือมานี่น้องมือไม่ว่างแล้วดูดิ ถอยไปหน่อยนึงอ่ะ ผ่านศึก ขอดูหน้าสิ ขอดูหน้าที่หนูเป็นยังไงง่วงนอนเหรอครับ ทำตาโอ้โหโอ้โหโอ้โห ง่วงนอนเหรอ ใจจะนอนทั้งวันทั้งคืนเลยไงเนี่ยดูทำตาดูทำตาโอ้ผ่านศึกแล้วเนี่ย ผ่านศึกแล้วครับ <laughs> ง่วง ง่วงเหรอ ง่วงเหรอครับอ๋อนี่ผ่านศึกใช่ไหม ผ่านศึกเนาะ ป๊อปปี้ก็อยู่ตรงนั้น ผ่านศึกก็อยู่ตรงนี้อ๋ออ่ะเดี๋ยวโอเค ไหนไหนปะตุ้ยคอป๊อปปี้หน่อยสิตุ๊บ มาขอตุ้ยคอหน่อยขอตุ้ยคอตุ้ยคอตุ้ยคอกัน ตุ้ยคอตุ้ยคอกันเนาะโอ้ อืมมันร้อนเนาะ